สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เจนนี่จะพาเพื่อนมาเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่กันนะคะ เราจะเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่ไปทำแยมกันค่ะ มาจ้ามาเก็บไปด้วยกันเลยนะคะ เก็บเสร็จแล้วเข้าไปทำแยมกันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่เขาสุกเยอะแล้วค่ะ เขาสุก แบบใกล้จะหมดแล้วนะคะเนี่ย สุกเยอะมาก มาค่ะมาเก็บกันรีบเก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆเราไปทำแยมกันนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเจนนี่ที่เก็บลูกแบล็คเบอร์รี่ไปทำแยมนะคะเพื่อนๆ คือเขาสุกเยอะมากแล้วอะ ต้องรีบเก็บเลย เดี๋ยวเขาจะร่วงหมดนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเจนนี่ขอเก็บแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำแยมพร้อมกันเลยนะคะ หลังจากที่เราไปเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่ในสวนมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในการทำแยมกันนะคะ นี่จะเป็นลูกแบล็คเบอร์รี่ที่เราเก็บมาจากสวนสดๆเลยนะคะ ทีนี้ทำการล้างให้สะอาดแล้วก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำไว้ในตะแกรงนะคะเพื่อนๆ ในนี้เป็นแผ่นเจลาตินนะคะเพื่อนๆ เจนนี่ใช้สองแผ่นเนาะ แช่น้ำไว้ค่ะ ให้เขา นิ่มตัวลงนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำเลมอนหรือน้ำมะนาวนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลยค่ะ นี่เป็นสูตรของฝรั่งของคนที่นี่นะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเจนนี่เหมือนกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำ ลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ ลงไปในในกระทะเลยค่ะ เรายังไม่ตั้ง เรายังไม่ตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆ ใส่ลูกแบล็คเบอร์รี่ลงไป ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ แล้วทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันนิดหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเปิดเตานะคะ พอเราคนส่วนผสม ให้ทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราทำการเปิดไฟค่ะ เปิดไฟกลางค่อนเบานะคะเพื่อนๆ เราทำการคนไปเรื่อยนะคะ เราจะคนจนส่วนผสมเขาเดือดแล้วก็ น้ำเขางวดลงนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลละลายดีด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ต้องใจเย็นๆค่ะ คนไปเรื่อยก่อนนะคะ ให้เพื่อนพยายามบี้ด้วยนะคะ บี้ลูกแบล็คเบอร์รี่ของเราด้วยเนาะ ให้เขาละเอียดค่ะ คนไปด้วยบี้ไปด้วยค่ะ แยมของเราจะได้เนื้อเนียนๆนะคะ ถ้าใครมีแบล็คเบอร์รี่แช่เย็นหรือแช่แข็งก็ทำได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ หรือจะเป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้เนาะ เป็นบลูเบอร์รี่ก็ได้หรือเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบที่จะทานเลยค่ะ พอเราต้มมาสักพักลูกแบล็คเบอร์รี่ของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะทำการต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต้มจนน้ำเขางวดลงไปนะคะ อาจจะใช้เวลาในการทำ นานหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะเราต้องใจเย็นๆในการทำเนาะ เราไม่ใช้ไฟแรงในการทำนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ พอเราเคี่ยวมาสักพักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ลูกแบล็คเบอร์รี่ของเราก็ เริ่มเละเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แล้วน้ำเขาก็เริ่มงวดลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจนนี่จะให้น้ำเขางวดลงไปอีกสักนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เจนนี่ขอเคี่ยวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกสักพัก ใหญ่ๆเลยค่ะ ให้เขางวดลงไปกว่านี้อีกก่อน เดี๋ยวทำการปิดไฟค่ะ เขาจะได้เหนียวๆเป็นแยมนะคะ ตอนนี้ทำการคนไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่น้ำเขางวดลงไปได้ที่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำเขาก็งวดลงไปเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ เกือบหมดแล้วใช่ไหมคะ เนื้อเขาจะประมาณนี้นะคะ ข้นประมาณนี้เลยค่ะ เจนนี่ก็ทำการปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาเลยค่ะ หลังจากที่เรายกลงจากเตานะคะเพื่อนๆ หม้อเรายังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เราก็จะใส่ แผ่นเจลาตินนี่ค่ะ ที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการคนเร็วๆเลยค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีๆเลยนะคะ ส่วนผสมของเราจะได้เหนียวหนืดขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ เดี๋ยวคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าความเหนียวและความเหนืดเขาจะเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะคะ หลังจากที่ใส่แผ่นเจลาตินลงไปนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะ เราก็จะใส่ขวดนะคะเพื่อนๆ แล้วนำเข้าตู้เย็นค่ะ เจนนี่จะให้ดูหน้าตาชัดๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแยม แบล็คเบอร์รี่สดๆจากสวนเราเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวลง เราจะนำใส่ขวดโหลแล้วก็นำเข้าตู้เย็นค่ะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะเพื่อนๆ วิธีการทำก็ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถลองทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะทิ้งส่วนผสมไว้ใต้คำอธิบายนะคะเพื่อนๆ เจนนี่ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เจนนี่ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย